โอเคนะครับ มาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นอะไรนะ ใช้โทรศัพท์ครับผมโอเค ปั๊บ เป็นอะไรครับผม ปั๊บโอเคเดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าเป็นอะไร สั่งมาหลายวันแล้วนะครับ เป็นที่ใส่ตัวศัพท์นะครับผม เอาไว้ซ้อมเวลาไปวิ่งหรือออกกำลังกายหรือเดิน มาดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ตื่นเต้นมาก โอเค เป็นตุงแขนนะครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะใส่ตัวสับไว้ตรงนี้นะครับ ใส่ตัวสับไว้ตรงนี้เลยนะครับ ใส่ที่แขนแล้วก็วิ่งไปแล้วก็สวิงไปนะครับผมนะ ใช้แขนฝึกฝึกยกแขนด้วยนะครับผม ครับผมเอาตัวสับมาใส่ที่ หลังมือเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาผมวิ่งนะครับ เวลาผมเดินผมจะแกว่งแขนได้เลยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือตัวสับ นะครับ เดี๋ยวพลิกข้อมือนะครับ ถือตัวสับอีกข้างหนึ่งนะครับ มีซิปรูดนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งไปกำหมัดหลวมๆนะครับ แล้วเดินแกว่งแขนสวิงสวิงไปสวิงมานะครับผมนะคะโอเค นี่คือเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูตอนที่ผมไปวิ่งด้วยหรือว่าตอนซ้อมเดินนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่ไว้ตรงนี้ นะครับ แกว่งไปนะครับ หรือไว้ที่เอวก็ได้นะครับ แต่นี่ผมใช้ที่แขนฝึกการสวิงแขนด้วยนะครับ ผมจะฝึกที่มันหนักๆอยู่นะครับ พอมันหนักเมื่อเราปล่อยเวลาเราแข่งเราจะได้สับได้เร็วขึ้นนะครับผม โอเคครับ นี่คือ ถุงปกติเป็นคาดเอวนะครับ แต่นี่คือมาใส่ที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 ่มือนะครับ ผมประมาณนี้เลยนะครับ